สวัสดีครับผม มื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าให้ได้แล้วครับผม มันกำลังดันขึ้นพี่น้องเห็นบ่เนี่ย ดันขึ้นมาเนี่ย โอ้ได้แต่ดอกมันมันก็มีนี่นี่โอ้ นี่ สวยงาม พุ่นตัวพุ่นกิ้งกือกิน <laughs> กิ้งกือเยอะนั่น กิ้งกือเยอะมากครับ เขาก็หากินเหมือนกัน พี่น้องสังเกตเบิ่งมาหาเห็ด คันเห็ดตัวใดกิ้งกือกินน่ะแสดงว่าบ่มีพิษพี่น้อง คนกินได้ครับ มาหาเห็ด <laughs> มาเพาะอย่างพี่น้องเบิ่งดิล่ะนี่ โอ้ เป็นจอทีวีครับผมนี่ จอทีวีเก่า อยู่กลางโนนพิมาน <laughs> โอ้ เบิ่งก่อนว่ามิน โอ้ บ่น่าเชื่อว่าสิมีจอทีวีอยู่กลางโนนพิมานพี่น้อง เฮ้อ แปลกแต่กิ่ง อืม จอบักใหญ่เลย พี่น้องเห็ด เป็นเห็ดนาขาวครับผมนี่ เห็ดนาขาว นั่น เห็ดหน้าขาว เห็ดหน้าขาวก็แกงแซ่บครับนี่ นี่ครับผมงามๆนี่ครับ ไปใส่พ่อแกงแล้วพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆ เห็ดหน้าขาวนะเห็ดหน้า ข้อไข่เนี่ยครับปนกัน มันมีเป็นโนนพิมานนะพี่น้องนี่ โนนพิมานครับ เป็นโนนสาธารณะ ตั้งอยู่ในเขตตำบลหนองอึ่งอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ ได้ปะ ฮะ ใส่แบบจะว่าไปเห็นยัง อืม กำลังกำลังพอดีเลยนี่ทำนี่ ดอกจุ่มก็มีเนาะ ดอกจุ่มกำลังออกไอ้ มีเลย
มันแนมบ่เห็น
แล้วก็เห็ดนี่ยังเห็ดในอย่างนั้นไหมเห็ดข้อไข่บ่เหรอ ดอกแข็งๆมัน ข้อไข่เลยเนาะ
มันคล้ายๆกันน่ะแต่
เออ ผมว่าข้อไข่แล้วผมดมมันมันหอมๆไหม
มันคือเขาไข่มันก็คือตัวเห็ด
นี่นี่โอ้ยงามอยู่ เอา โอ้พี่น้อง อืม ครับโอ้ ไอ้ข้อไข่หอม <laughs> โดมมึงกันสิพี่น้องนี่ กินมันจะหอมครับเป็นเห็ดข้อไข่ ไปก่อน มีอีกไหม อืม อืม โอ้กินคือกิน นี่คือเห็ดนาแลครับ คือกินเลย หน้าแลเห็ดหน้าแล อืม ออกแก้วเลย แม่นบ่ใส่ได้หลายบ่
ตา
โอ้ยกระยอนมันมาก่อนพี่ผมได้น้อยเดียวใส่เบิ่งดู ป๊าดพอแล้วล่ะพอแล้วกลับบ้านได้แล้ว
พอแล้ว
เต็มกระตาเลยแม่
เจ้ามาหลายคนอยู่บ่
บอกผมมาผู้เดียวผม
เอาไปชนะเว้ากันอยู่บ่
ตาดิด ตาดิดกับเมียอยู่ทางนั้น
โอ้พี่พี่พี่
เออ
พี่
ผมเพิ่งมา
บ่
โอ้ยแต่ออกงาม อืม
งามจน
เนาะ
เออ
ผมนี่เจอแล้ว <laughs> ไม่ต้องปิดไว้ นี่ครับ เห็ดหน้าขาว นี่ครับห้อยมันเอาโอ้ยเน่าหมด อืม ก่อนซ่อนเห็ด <laughs> อู้พี่น้องนี่ เจอทั้งเห็ดเจอทั้งคอ เจอทั้งไอ้ <laughs> แย่งกิ้งกือก่อนโอ้ย งามคัก กำลังจุ่มๆแล้วครับผมกิ้งกือมันก็กิน นั่นกิ้งกือนี่ ลายอยู่ครับเป็นไง เขาเรียกเห็ดขาวเลยนะครับ นี่ กำลังขึ้นไม้แซวเลยพี่น้อง นี่ ที่ล่ะนู่น โอ้ สวยงาม มาเจอเห็ดแหวง <laughs> ตัวนี้น่าจะเป็นเห็ด นาแลพี่น้องนี่ นี่ครับนี่หมูมัน ตัวนี้กำลังจุ่มๆเลย นี่ สวยงามครับ อืมอยู่ใต้ดินครับผมนี่กำลังขึ้นมา โอ้ นี่ <laughs> เยอะเลย ใส่ได้หลายบ่ ได้หลายบ่ อ๋อตัวเต็มกระตาเลยเนาะ
เมื่อวานก็ได้ซ้ำนี่
บ่ โอ้ยเห็ดไหมอ่อนซ่อนแห้ง
ได้แต่เฮ็ด ได้แต่เฮ็ดแบบนี้แหละ
อืมมิติเห็ดแบบนี้เนาะ เห็ดนาขาว ย่ายนั่นก็ได้เต็มกระตาให้กัน <laughs> พอเราวันหนึ่งไหม อืม
ก็เตียนอันนี้เองนี่ที่ไปก็ดี เกี่ยวกับเราปะไก่บัด
เห็ดนาแล
ก็เฮ็ดอิหยังก็บ่ฮู้ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็เทลงโกนแล้วค่อยมาล้าง
โอ้นี่เทคนิคเนาะ
เออคันล้างเลยมันมุน
เทคนิคในการ ล่างล่างเห็ดเนาะ นี่คนหลายครับ โน่นวิมาน <coughs> พ่อบ่เนาะ สายแล้วพี่น้อง <laughs> รถเพิ่นมาหาเห็ด นี่ครับ มื้อนี้ได้มื้อนี้มื้อนี้ได้ ครึ่งกระตาน้อย มีแต่เห็ดนาขาวกับเห็ดนาแลครับผมนี่อืม เห็ดลังแลเห็ดนาขาวเห็ดข้อไข่ เอาสำนีก็เอาครับผม อ่าขอบคุณทุกแรงใจครับ สวัสดีครับ